ครับวันนี้ก็มาตกปลาชายฝั่งครับ อันนี้ครับน้าแมนครับน้าแมนเปิดตัวครับมาส่งครับวันนี้พา พี่ฝรั่งครับมาเที่ยวครับคาเฟ่อิล hello
Hello.
เดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้มาจากเยอรมันครับมาเที่ยวตกปลากันครับ
ตกปลาตกปลา
เราตกปลาชายฝั่งดูครับอันนี้อุปกรณ์ก็ซื้อในเมืองไทยครับง่ายๆครับ เดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยวผม ลองให้คาเฟ่อิลใช้ Rapala countdown ครับรุ่นนี้ครับกับปลั๊กครับตีแบบ น้ำตื้นๆชายฝั่งครับลองดูครับตัวนี้ครับนี่ครับตอนนี้ก็เดินมาเลาะแนวชายฝั่งมาครับ ครับพี่อิวก็แพ้เหยื่อออกไปครับ ตีหาตามหินใกล้ๆฝั่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวลองดูครับมีตัวก็ค่อย มาดูกันอีกทีครับ ผมก็เบี่ยงออกไปครับคอยเบาๆครับใกล้ๆฝั่งครับหาปลาเก๋าไซส์ยังไม่โตมาก แต่ใกล้ๆอย่างนี้บางทีถ้าน้ำดีๆก็มีใหญ่ๆเหมือนกันครับ พี่เอวพี่เอว ฟิตฟิตฟิต grouper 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 <laughs> มาแล้วหนึ่งตัว เอาไหม grouper grouper นี่ครับปลาเก๋าครับขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ โอ้ กูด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  ดูครับ มิคาอิลครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอเค จับสายจับสาย เย็ดเย็ด เดี๋ยวครับผมกำลังปล่อยตัวนึงครับเขาก็ได้อีกตัวนึงแล้ว เป็นปลาเก๋าไซส์งามครับมิคาอิลครับ มาว่าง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  ว่างว่างว่างแล้ววางมือ เย็ดเย็ดเซอร์ ปลาเก๋าสองตัวครับ มาจากผลงานเหยื่อ Rapala countdown ครับฝีมือของมิคาอิลครับแล้วก็ของผมครับคนละตัวครับนี่ครับเขาดาวสีนี้ครับ โอเคเลย โอเคครับอันนี้ครับผลงานจาก Rapala countdown ครับขอเข้ากล้องนิดนึงครับ <laughs> ตกได้ครับ สวยๆ ครับผม นี่ครับฝีมือของมิคาอิลครับ กับปลาเก๋าครับ ใช้ฟังครับนี่ครับครั้งแรกในเมืองไทยครับตกปลาเก๋า โอเค good นี่ครับผมผลงานเหยื่อตัวนี้ครับ กับปลาชายฝั่ง Rapala countdown กอหรือ jerk ก็ได้ครับ ได้ผลครับ ปลาเก๋าก็ชายฝั่งก็ไซส์นี่ครับมีเล็กใหญ่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินหน้าย้ายหมายกันต่อครับตรงนี้ให้ฉวยสองตัวครับแล้วก็เงียบไปครับเดี๋ยวลองไปดูข้างหน้ากันดูครับ ไปครับ โดนลงหินก็ต้องระวังครับเนี่ยครับโอ้ลื่นครับรองเท้าวันนี้ผมรองเท้าไม่ค่อยดีด้วย เอาครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูต่อข้างหน้าครับผมให้มิคาเอลครับ นำหน้าไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยว ชื่ออะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้เรียกถูกเรียกผิดเนี่ยครับเจอตรงไหนชอบไหนก็เหวี่ยงเลยครับเดี๋ยวผมก็ลองดูแถวๆนี้ก่อนครับ ลองเหวี่ยงกันอยู่พักใหญ่ครับสรุปว่าตั้งแต่ได้สองตัวนั้นแล้วก็ยังเงียบอยู่เลยครับ โอ้โหปลาอยู่ๆก็หยุดกินไปเรื่อยๆครับหรือมันหมดตัวแล้ว นะครับ ลองหากันต่อไปครับ น้ำก็จะเป็นแบบสไตล์แบบเดินๆหยุดๆด้วย ก็ทำให้ปลาค่อนข้างจะกัดยากกัดเป็นระยะกัดเป็นช่วงครับถ้ามีตัว ก็ต้องพยายามตีกันต่อไปครับ ลองมาดูด้านนี้ดูบ้างครับ นี่ก็เหวี่ยงอยู่ครับ มีเลาะเข้าทางชายฝั่งครับ ปลาอะไรไม่รู้สวย เดินไปกดปิดกล้อง <laughs> ครับ กดผิดครับไปกดปิดกล้องมาเปิดอัตโนมัติสักตัว เป็นเก๋าเล็กครับ ครับตัวนี้ปล่อยครับ เดี๋ยวค่อยๆปลดเบ็ดครับ นี่ครับมันสะบัดเงี้ยเดี๋ยวเบ็ดจะเกี่ยวมือได้ ปลดเบ็ดเรียบร้อยครับตัวนี้ release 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 <laughs> ไปครับ ปล่อยไปก่อนครับตัวเล็กแล้วเกิน มาอีกตัวครับ โอ้ small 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 ไซส์เล็กครับไซส์เล็ก ครับปลดเบ็ดก่อนครับ ต่อครับไปครับอุ้ยเกือบโดนหิน โอเค <laughs> กูดเนี่ยมาทางนี้ นี่ครับเป็นปลาเก๋าอีกตัวครับกับ Rapala countdown ครับ ตัวนี้ก็ไซส์สวยขึ้นมาหน่อย โอ เคครับ ไซส์นี้ครับปลดเบ็ดได้ครับเป็นแผลไปแล้วครับ ปล่อยเข้าไปก่อนครับ นี่ครับตอนนี้ก็ตีกันไปเจอฝูงปลาเก๋าเล็กๆแต่ว่า อยู่ๆปลาก็หยุดฉวยครับผมก็ต้องแปลอังกฤษคำไทยคำครับให้ คุณ คาฟาอิลครับฟังครับ <laughs> ว่าปลามันหยุดฉวยครับช่วงนี้ ก็ต้องเดินหาไปดูข้างหน้าต่อครับเผื่อจะมีหลุมตรงไหนดีๆครับมีปลาเก๋า อยู่หนาๆตัวครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศชายฝั่งครับนี่ก็ค้นหาปลาอยู่ครับ เราก็เลือกวิธีการ กอเหยื่อแล้วก็ขยับเหยื่อไปมาครับว่าทำไมปลาไม่ฉวยครับนี่ครับ การตกปลาครับก็ต้องค้นหาไปด้วยครับเป็นช่วงเวลาหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวชมกันต่อครับตอนนี้ปลาหยุดฉวยครับ ดึงมาดึงมาดึงมา เอาครับ เก็บกล้องไม่ทันอะไรครับมิคาอิวครับโชว์สเต็ปรัวปลาเก๋าขึ้นมาแล้วโอ้ good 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 <laughs> good อย่างเดียวเลยผม ระวังลื่นนะระวังลื่น ไปครับเดี๋ยวไปช่วยเขาก่อนมาแล้วครับปลาเก๋าครับจาก Rapala countdown Elite <laughs> มิคาอิวครับเก๋าไซส์ใหญ่ครับเดี๋ยว ขอเห็นข้างๆเลยครับ โอเค good รอ <laughs> โอ้โหโดนครับโดนครับ โดนแล้วครับกอทื่อๆมาเรื่อยๆ โอ้โห ไม่ได้เปิดกล้องครับปิดกล้องปุ๊บโดนเลย เปิดตั้งนานไม่กิน โอ้แล้วลื่นครับตรงนี้ครับ ลื่นครับ โอ้รองเท้าลื่นครับ ไปไม่ได้ครับ เดี๋ยว มันลื่นครับ รองเท้าเปียก ช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อย ออกมาแล้วมา โอ้ยลื่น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  thank you thank you เอาครับตัวนี้ก็เป็นปลาเก๋าอีกตัวครับ จากเหยื่อ Rapala Rizzo ครับตัวนี้เปลี่ยนเป็น Rizzo ดำลึกบ้างครับ หลังจากปลาเงียบไปกินมานานครับ โอเคครับ เอาครับลองเหวี่ยงใหม่ครับอันนี้เปิดกล้องครับ เมื่อกี้ปิดกล้องไว้ครับไม่ยอมเปิดมา โอ้โหปลาเก๋าดังสวยเปิดตั้งนานก็ไม่ยอมสวย ครับเหมือนมีปลากระโดดครับ ดูครับพอตอนเปิดกล้องก็ ไม่ยอมครับไม่ยอมฉวยครับ นี่โดนลูกปลาเก๋าไปแล้วครับไอ้ช่อม่วงครับ ช่อม่วงมาแล้วครับ ครับ กดเบ็ดครับแล้วก็ปล่อยไปครับ นี่สมอ เมื่อกี้เหยื่อติดครับมาถึงตามมาชาร์จใกล้ๆฝั่งเลยครับ เก๋าครับ โอ้โห เร็ว โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็วไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่เปิดกล้องครับเหยื่อมันติดครับก็เลยปิดกล้อง พอออกมาจากหินได้ก็เก็บมาครับแหมมาชาร์จอีกตัวครับ เจ้าเก๋าตัวนี้ แหมมันดักซุ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย เอาครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนครับ ดูครับ ไอตัวแล้วครับปลาเก๋าครับ โอ้ครับโอ้ยตัวครับตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้หนักครับ หนักครับไม่ยอมขึ้นครับ โอ้ มาอีกตัวครับมาอีกตัว โอ้โห แหมใส่รายละเอียดกันครับปลาเก๋าครับ โอ้ตัวนี้ดึงหนัก แรงดีครับ ผมตัดสินใจยกเลยครับ ผมว่าคงไม่ตก มาอีกตัวครับ grouper ครับตัวใหญ่ครับ โอ้ grouper fish ผลงานปลาเก๋าอีกตัวครับจาก Rapala Lito ครับ นี่ครับ สวยงามครับ อ๋อ นี่ก็เป็นช่อม่วงครับ ตัวที่ปล่อยไปเมื่อกี้เปล่า <laughs> ช่อม่วงมาอีกตัว เอาปล่อยไปก่อน ครับปลดเบ็ดเรียบร้อยครับ การปล่อยไปครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อมาอีกตัวครับคาฟาเอลครับ ลองหาดูครับ ปลาเริ่มไม่ฉวยครับ ปลาเริ่มอยู่ลึกก็ต้องเอาดำลึกลงครับ เสี่ยงหินหน่อยครับ ดูครับ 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 โอ้ย ตัวนี้ครับ มันกวนเหยื่อหลายทีแล้วครับ เรียบร้อยครับ grouper อีกตัวหนึ่ง โอ้ อยู่ใกล้หินครับ มาครับ ตัวนี้ครับ อีกตัวนึงครับ ปลาเก๋าครับ ก็ปล่อยไปดีกว่าครับ ไซส์ยังเล็กแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไซส์โตกว่านี้ดีกว่าครับ ไปครับ เลย งัดเลย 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 ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ โอเคครับ เป็นช่อม่วงครับ โอเค กูด กูด ปลดเบ็ดเรียบร้อยครับ ปล่อยไปครับ โอ้ ครับ เอาครับ อ้าว เผลอไม่ได้ครับ เผลอจะเข้าหินครับ ปลาเก๋าครับ โอ้ใส่ตัวโอเคอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวตกหลุมครับเอายกไปก่อน <laughs> นี่จากผลงานลิตโต้เหมือนเดิมครับโอเคครับ ครับตอนนี้ก็เข้าเวลาเย็นแล้วครับ อีกไม่นานก็คงจะหมดแสงครับ คาฟาอิลก็ยัง ควานหาตัวต่อไปอยู่ครับ ผมก็ ไปครับเก็บ เอาให้ได้สัก 2-3 หน่วยครับลองดูครับจะมีฉวยไหมถ้าไม่มีก็กลับครับ โอ้ยหลุด โอ้โห big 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 โอ้ยหลุดครับตัวนี้ หลุดไปครับ big ด้วยครับ โอ้ เอาครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาครับเราก็กำลังจะกลับกันครับ มิสเตอร์คาฟาอิลครับ พามาเที่ยวครับนี่ครับตอนหลังก็ใช้เหยื่อดำลึกกันครับ ช่วงแรกก็ใช้เขาดาวครับดำตื้นปลาเขากัดดีเหมือนกัน นะครับกับคัน Rapala ปากโกะแล้วก็รอก Rapala อีโบนี่นะครับ วันนี้เอามาตีชายฝั่งครับโอเคครับงัดมันๆสนุกสนุกครับ นี่ครับมิสเตอร์คาฟาอิลครับ
ขอบคุณครับ Kick.
พามาเที่ยว ครับ
Really good.
ครับ very good โอเคเดี๋ยวรอบหน้าว่ากันใหม่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับกับบรรยากาศยามเย็นครับ เห็นแสงลำไร <laughs> ครับผมไปกันก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายบ๊าย บาย
Bye bye.
<laughs> ครับนี่ครับวัน นี้ก็
Thank you, Geek. Great fishing day. Thank you very much.
คาฟาอิลครับก็ได้ปลากลับไปกินจากชายฝั่งทะเลครับพอสมควรครับในการมาเที่ยวครั้งนี้ครับโอ้โหคุ้มค่าทีเดียวครับ
<laughs>